สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาฝึกเล่นท่า บี เอ็ม เอ็กซ์ ท่าแบบ basic basic คือตอนนี้มึงดูเนี่ยกูพูดเหมือนโปรใช่ไหมกูจะบอกว่าตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยกูแค่ปั่นอย่างเดียวไปทำงานมาทำงานไม่ไปทำงานกลับบ้านไปทำงานเนี่ยวันละประมาณสี่กิโลคราวนี้เขาเรียกว่าเริ่มเริ่มแบบว่าจากปกติปั่นแค่ครึ่งทางเหนื่อยตอนนี้เริ่มแบบว่าเหนื่อยน้อยลงแล้วก็เลยจะเริ่มฝึกแล้วเพราะว่าของตรงของแต่งก็ใส่อย่างกระเทพไปนะเนี่ยไอไออะไรนะเป๊กเหรอเนี่ยใส่หมดแล้วแบบคือถ้าคนเห็นทรงรถก็แบบเฮ้ยเฮียนี่มันต้องเล่นท่าแน่เลยกูอยากจะบอกว่ากูปั่นอย่างเดียวเลยไม่เคยเล่นท่าเลยเลยแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องฝึกก็ท่าแรกที่ที่ต้องฝึกเลยนะฮะเขาเรียกอะไรนะกระต่ายกระต่ายอะไรวะ กระต่ายตื่นตูมเฮียอะไรล่ะเอาดีๆกระต่ายกระโดดชื่อภาษาอังกฤษคือ bunny hop bunny hop เลยหรือ bunny hop hop เหรอ hop แบบ hop hop แปลว่ากระโดดเหรอวะก็ตรงตัวเลยเหรอ bunny hop อ่ะวันนี้เราจะมาพามาฝึกกันด้วยท่า bunny hop นะฮะคนที่ไม่ได้เล่นรถก็จะไม่รู้หรอกฮะเล่นรถไอ้ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเพราะกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันใช่ปะล่ะคราวนี้ bunny hop คืออะไรกูก็ไปดูจากหลายๆช่องเลยนะโอ้โหก็พอดูหลายๆคลิปอะบอกตรงพอดูคลิปแล้วแม่งท้อท้อเฮี้ยเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะโหเขาเล่นกันไอ้เฮี้ยมีนี่นี่มีแบบหมุนไอ้เฮี้ยนี่ด้วยเนี่ยกูยังคิดอยู่เลยจะหมุนยังไงวะเนี่ยติดพุงแล้วเนี่ยเนี่ยแต่ถ้ายืนเลยนะติดกระดอนเลยนะมันค้ำกันเลยนะกูบอกก่อนทำได้เจ๋งเอาง่ายๆตอนแรกกะจะไปดูเพื่อหาความรู้ว่าเฮ้ยเราต้องฝึกเริ่มจากท่าไหน basic ก่อนพอไปดูเสร็จปุ๊บเออเห็นหลายๆท่าปุ๊บเห็นแล้วแม่งท้อเลยแบบไอ้เหี้ยมันมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดไว้อะแต่พอไปดูหลายๆคลิปเข้าเราก็คิดว่าเฮ้ยเป็นเพราะเขาตัวเล็กหรือเปล่าวะถึงเล่นได้เราก็ไปเจอคลิปที่แบบคนตัวใหญ่ๆแบบเราเล่นไอ้เหี้ยแล้วแม่งเฟี้ยวด้วยก็เลยมีกำลังใจที่แบบว่าเฮ้ยไม่งั้นกูต้องฝึกละต้องฝึกละอ่ะคราวนี้พูดถึงท่าไอ้นี่เลยอันนี้กูไม่ได้เซียนนะกูบอกก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็บอกกูด้วยก็คือท่าไอ้ bunny hop ส้นตีนอะไรเนี่ยมันจะเป็นท่าแบบประมาณว่า ยกยกหน้าแล้วก็ยกหลัง ก็คือมันแบบเหมือนเหมือนหลายๆมาอย่างนี้แล้วก็แบบปึ๊บปึ๊บ ประมาณเนี้ยแค่นี้เองง่ายไหมเหมือนง่ายก็นั่นแหละฮะพวกเซนเซียเขาก็บอกผมว่าให้ฝึกท่านี้ก่อนแต่ก่อนที่จะฝึกท่านี้นะเบื้องต้นจริงๆเลยคือต้องเบรกให้ได้ก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องถอดเบรกออกถ้าจะเล่นจริงๆแล้วมันจะเบาแล้วก็พลิ้วกว่านี้คือต้องเบรกโดยการที่ว่าถอดเบรกออกแล้วก็ยกแบบนี้เอาคือยกล้อหลังให้มันลอยปุ๊บหรือไม่ก็เอารองเท้าเนี่ยยัดเข้าไปในนี้แล้วมันจะเบรกซึ่งผมเป็นคนไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ลองดูแล้วว่ามึงจะยัดเข้ายังไงเนี่ยมันติดเบาะเพราะว่าทรง street เนี่ยถ้าเอาเบาะขึ้นก็ไม่ใช่แล้วถูกป่ะมันต้องเบาะเตี้ยๆแบบนี้ก็เนี่ยเฮ้ยมันก็เข้าไม่ได้มันต้องหรือว่าต้องเอาเบาะขึ้นหน่อยหนึ่งวะอันนี้เราก็ยังไม่รู้แล้วเราก็ไม่อยากเอารองเท้าเข้าไปแบบนี้ด้วยเราก็เลยฝึกยกล้อหลังเบรกแบบนี้ซึ่งไอ้อันเนี้ยผมอะทำได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อน อ่านี่นะฮะท่าที่ผมฝึกมาก็ประมาณนี้ก็คือเหมือนเราขี่รถมาปกติแหละแล้วเราจะเบรกเราก็กระดกตูดข้างหลังให้ล้อมันแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนปั่นมาเราเราเราไม่มีเบรกแล้วเราก็ต้องเบรกโดยการแบบเนี้ย อะไรประมาณเนี้ย อึ๊บ อึ๊บ คือมันต้องใช้ข้ออะฮะแต่ว่าพอดีผมชักว่าวบ่อยก็เลยทำได้ ก็เนี่ยประมาณนี้ก็คืออันนี้คือท่าจริงๆคืออันแรกที่ควรจะฝึกมันไม่ใช่ท่าหรอกมันเป็นการการเบรก อ่ะก่อนที่เราจะไป bunny hop ก็เดี๋ยวเราจะมาให้เจ๋งฝึกท่านี้ให้ได้ก่อนแล้วกันอ่ะพบกับเจ๋งได้เลยฮะ นี่พอแล้วไอ้เหี้ยเอาอะไรมาอะไรมาเนี่ย เอารถมึงมาดิ
นึกว่าจะให้เล่นคันนี้
<laughs> นั่งเตรียมต้องนานไอ้เหี้ยไอ้เจ๋งบอกไอ้สัตว์ให้กูนั่งต้องนานไม่ให้กูเล่นที่อะไรเลยเดี๋ยวเจ๋งก็จะเอาเบรกออกนะฮะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันก็ไม่ดูไม่ยากนะตอนแรกกูก็ว่าไม่ยากแต่พอกูได้ทำปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งยากอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวดูเจ๋งดูอ่ะเจ๋งทำทำให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด นี่ ไง เฮ้ยเอาล้อหลังดิไม่เอาล้อหน้าดิล้อหลังดิเอา รถมึงไม่ไหลแล้วมึงจะเบรกทำไมล่ะมึงต้องไหลก่อน อ่า ล้อเอาแต่ล้อหลังมึงจะสะบัดทั้งคันนี่มึงจะข้ามขั้นไง มึงจะข้ามขั้นแล้ว เอ้ย มึงมึงประคองให้มันอยู่ดิวะ นี่ นี่เอาให้มันดูเซียนๆโปรๆเอ้ย
น้ำเปียกน้ำเปียกน้ำ
ยากไหมถามจริงยากไหม เอา นี่ก็ดูดูไอ้เจ๋งแล้วดูมันยากๆนะเดี๋ยวให้บังทำให้ดูอ่ะเอามึงทำได้ดีกว่ามันอ่ะมันอยู่มันอยู่ที่บุคคลด้วยนะ เอาเร็วๆยกล้อหลัง นี่เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแล้วแต่คนเนี่ยบังก็ไม่เคยฝึกนะ เอา
ไอ้เหี้ยไม่ไป
ที่เราก็เยอะเหลือเกินที่อู่เนี่ย เอาอีกนิดนึง เอาสะบัดหน่อย
มันไม่ขึ้นว่ะ
อ่าเป็นไงครับความรู้สึกอ่ะมันประมาณไหน
มันเหนื่อย
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ความยาก เออนี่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 อ่ะให้เจ๋งทำให้ดูหน่อยเจ๋งทำให้ดูหน่อย
โอ้ก็ยังไม่หายเหนื่อยเลย
เอาเร็วเจ๋งเจ๋ง ทีเดียวทีเดียวพอเลยจะได้ข้ามขั้นต่อไปคนเขารอดูอยู่เนี่ย
ไปดูพี่แทนเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่เขาแอบไปฝึกที่บ้านมาน่ะ มึงจะยกล้อหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะ เออประมาณเนี้ยให้มันให้มันแบบเหมือนมันเฉียงเฉียงอ่ะ อย่าข้ามขั้นอย่าข้ามขั้นเอาแค่ที่บอกก่อนแค่นี้ยังจะไม่รอดเลยถอดเบรกออกหน่อยไหมไอสัตว์เอาไหม
พอแล้ว พอแล้ว
เนี่ยฮะอันดับแรกเราต้องฝึกอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้ต่างทำให้ดูตังมายกล้อหลังให้ดูหน่อยคนเขาอยากรู้ว่าเออถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยมันยากหรือเปล่า ยกล้อหลังแบบเบรกอะสะบัดอะ ปัดปัดดิปัดปัดให้มันเบรกอะ เนี่ยว่ามันไม่ต้องปัดแรงอะมันยกได้อะมันอยู่ที่การทรงตัวด้วยเห็นปะ นี่มันยกไม่สูงเอาสะบัดเยอะๆหน่อยเออแบบเนี้ย เนี่ยยากตรงไหนวะ ใช่ป่ะ อ่ะโอเคไอ้ที่ไม่ต้องฝึกไอ้เจ๋งแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปฝึกไอ้ต่างแล้วกัน ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเอ่อเข้าไอ้นี่แล้ว บันอะไรนะ
วันนี้ครับ
bunny hop ผมฝึกมาแบบคร่าวๆเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนก็คือ
จักรยานคันละแสนกว่าบาทพี่กล้าเหรอ
แสนกว่าบาทที่หมื่นกว่าบาทก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเรายกหน้าแบบเนี้ยแล้วก็ยกหลังแบบนี้แต่ว่ามันต้องยกหน้าก่อนแล้วค่อยยกหลังแล้วดูดีน้ำเต็มเลย มันต้องดึงหน้าก่อนไม่ใช่หน้านี้นะหน้านี้แบบ อะไรแบบนี้แต่มันต้องสูงกว่านี้ของจริงอ่ะเพราะว่าเขาเขาต้องยกแล้วก็โดดข้ามให้ได้มั้ง อะไรประมาณนี้โอ้โหแต่มันก็จุกอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ ยกล้อหน้าก่อนแล้วก็ยกหลังตาม
ใช่ยกหน้าก่อนแล้วหลังตาม เดี๋ยวให้ต่างทำให้ดูเดี๋ยวขออีกทีนึงก่อน อันนี้มันพร้อมกันปะวะ มันต้องหน้าก่อนแล้วหลังลูก
ผมเคยดูที่พี่ส่งมาให้ดูอะ
เออมันมันต้อง
ยกมือข้างหน้าก่อนใช่ป่ะแล้วก็กระดีดหลังตาม
เออ ประมาณเนี้ยนิดเดียวมันมันมันไม่ได้แบบเป็นขั้นๆขนาดนั้น
ไหนพี่ลองยกหน้าแบบคานแล้วก็โดดอ่ะ ยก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 ล้อหน้าไงยกล้อหน้ามาแล้วก็โดดอ่ะ
เฮ้ยถ้ากูเขี่ยวไปโดนรถเฉี่ยวไปไง ยกหน้าก่อนแล้วก็ยกหลังประมาณนี้โอ้โห ปวดข้อเลยว่ะ เนี่ยประมาณนี้ไอ้ที่มันยากนะไอ้คนที่มันเล่นได้เนี่ยมัน มันฝีมือนะ โอ้ยเจ๋ง
ไม่เอาแล้ว
ยกหน้าแล้วก็ยกหลัง
ไม่เอาแล้ว ยกหน้าผมยกยังยก
ไม่เอาแล้วจะซื้อมาไหม
ยกหน้าแล้วก็ยกหลังดิ อะไรของมึงเนี่ย ตัง
ไม่เอา ยกข้างหลังยังจะลำบากเลย ให้ผมฝึกข้างหลังก่อนดิ ไอ้ข้างหน้าไอ้ข้างหน้าข้างหลังพี่พี่พี่ต้องไป
นี่ถ้ารอมึงฝึกข้างหลังวันนี้ก็ไม่ต้องถ่ายแล้ว ถ่ายให้บังดีกว่าบังยกหน้าก็ยกหลัง
ทำไม่เป็น
ใช้ประสบการณ์เอา
ประสบการณ์อะไร
จากที่มึงปั่นเสือหมอบมา หน้าก่อนแล้วก็หลัง เอ้ยเป็นไงแต่มันยังไม่สวยก็เหมือนเหมือนกูไว้ประมาณนี้ก่อนอ่ะมันต้องฝึกว่ะ นี่ไอ้เหี้ยอ่ะมึงค้างนานไปอ่ะมันมันมันต้องแบบ
โอ้มันก็ไม่ได้ทำนานขนาดนั้นอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจเออเนี่ยก็ถือว่าโอเคอ่ะแต่ของจริงมันต้องสูงและไกลด้วยนะเอ้ยได้เนี่ยเห็นว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเว้ย
แต่ไม่เหนื่อย
เออแต่รู้สึกว่ารถไอ้เจ๋งจะยกง่ายกว่ารถกู
รถพี่เจ๋งมันเบาอ่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขับรถเจ๋งดูนะฮะเพราะว่าวันนั้นที่ผมเท่าที่ผมลองขับรถเจ๋งอะเหมือนมันเหมือนมันง่ายกว่า ยกได้สูงกว่าปะ
ว่าแต่ว่าวันนี้เขามันต้องยกหน้าก่อนแล้วยกหลังด้วยป่ะ
เออแต่มันเบาเกินไปอันเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยยางแม่งแบนจัดอะเวลาลงแล้วแม่งแทดอะ คือทำไมรถเก๋งมันถึงยกง่ายกว่า
โอนเบา
หนักกว่านะรถมันหนักกว่ากูนะ ไอ้พวกนี้มันต่างกันแค่เป็นมิลเองนะเว้ย เฮ้ยบอกกูเตี้ยกว่าแต่บอกมันไม่ได้ใช้ไงถูกไหม
อืม
ระยะโครงหรือเปล่า ระยะโครงเนี่ย
เฟรมพี่สั้นกว่าปะ เหมือนเฟรมพี่จะสั้นกว่านะ
เหมือนแฮนด์กูเตี้ยกว่าปะ
เท่ากัน
เป็นเพราะอะไรวะ เอาง่ายๆก็ ไม่มีอะไรมากฮะก็คร่าวๆคือรถผมอะผมว่ามันยกยาก ผมก็เลยสั่งอะไรแต่งมาวันนี้ก็ มาบอกเบื้องต้นเฉยๆว่าผมกำลังฝึกไอ้ท่า bunny hop อยู่ หลังจากฝึกท่านี้เสร็จปุ๊บก็จะต้องเป็นท่าแบบว่ามันมีอีกหลายท่าแบบสะบัดรถแบบกูเห็นมันทำอย่างเงี้ยแบบกลับได้อย่างนี้เลย อันนี้เทพไป มันกูกูลองทำแล้วกูได้แค่นี้ หรือกระโดดสองร้อยปุ๊บเนี่ยประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมากูจะฝึกไปอาทิตย์อาทิตย์ละหน่อยแบบนี้ไง แล้วเดี๋ยวมันก็จะครบแบบนี้เข้าใจปะเอออันนี้รอหน่อย แต่คราวเนี้ย ฝีมือเราไม่ถึงเราก็ต้องพึ่งอุปกรณ์ บางคนเขาเก่งด้วยฝีมือ บางคนเขาเก่งด้วยอุปกรณ์ บางคนมีอุปกรณ์ก็ไม่ช่วยส้นตีนอะไรเลย แต่กูต้องมีอุปกรณ์ไว้ก่อนเพราะว่าในเมื่อเรามีโอกาสเราก็ต้องทำเฮ้ยรถมึงไปจอดแล้วละ
กลับมาได้แล้ว
อย่าพึ่งมาจับนี่ก่อนช่างต่างนั่งก่อนช่างต่างนั่งก่อนนั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวบอกนะใส่อุปกรณ์อีกอะ
ใช่เลยฮะ
เป็นชั่วโมง
จับคันไหน เดี๋ยวค่อยประกอบไปนึง กาวมันต้องรอนิดนึงกำลังดีมันจะแห้งโอเคฮะเหมือนเดิมเราสั่งของจากที่เดิมเลย อะไรถ้าเจ๋งเอ้ยอะไรนะบัง วิวเฮาส์สี่สิบเอ็ด ตังกีดให้หน่อยดิเนี่ย มาดูกันว่าผมจะสั่งอุปกรณ์อะไรมา คือคนก็มองนะไอ้เหี้ยมึงจะแต่งอะไรวะจักรยานอะเข้าใจปะ
ดีโด
ดีโดไอ้เหี้ยเลย เปิดมาแถมมาจริงนี่ฮาเลยนะ ดึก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 อย่างเงี้ยไม่เอานะ
ไม่เป็นเป๊กเป็นเป๊กแบบดีโดไง
ไปวายสายรถลูกค้าไปเปิดเจอดีโด เปิดเจอไม่ว่ากูไม่ว่าเลยเปิดเจอมันเป็นสิทธิ์ของลูกค้ามันไปหยิบออกอีท่าไหนไม่รู้จะยกเก๊ะไปกดสั่นดึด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  ไอ้สั่นไม่เท่าไหร่ไอ้สั่นเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยไปไปบอกพี่เจ๋งไอ้เหี้ยเจ๋งก็มาดูขำกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กูก็บอกเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยแม่งก็แบบประมาณว่าเบาๆเดี๋ยวลูกค้าได้ยินไอ้เหี้ยไปโดนแล้วมันติดใช่ปะล่ะกูไอ้เหี้ยไปปิดให้เขาไม่ได้นะแม่งก็มาปิดกันอยู่สองสามคนปิดไม่ได้ มันเป็นภาษาจีนนะนะ กูก็เลยเดินมาแล้วกูไปกดโดนปุ่มไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งดับไอ้ดับแทนที่มันจะแบบเฮ้ยเย่ไม่ต้องโดนลูกค้าด่าแล้ว
เคยใช้อะไร
ไอ้สัตว์แม่งหาว่ากูเคยใช้ มันบาปไหมไอ้พวกเหี้ยเนี่ย มันบาปไหมใช้เหี้ยอะไรล่ะ
อ้าวก็เขาปิดกันสามสี่คนเขาปิดกันไม่ได้
เออมาถึงปิดได้เลย
เออเดินเข้าไปนั่งปุ๊บกดปุ๊บแล้วแบบทุกคนมองพี่ปิด่แล้ว
โธ ก็ที่มึงที่บ้านมึงที่ฝุ่นขึ้นก็มึงใช้ไม่เป็นไง ฮะไอ้เฮียแล้วก็ประเด็นเลยไม่ใช่หรอกไอ้เฮียเมียก็นึกว่ากระบองยาม
บอกอีกแล้ว
ไอ้นี่เคยบอกว่าเขาเป็นยามไงหลอกเมียเนี่ยได้ดีโดไอ้ตัด
แล้วยามเลิกขึ้นมาบนห้องยัง
ทุกวันนี้สี่ห้าอันแล้วไม่รู้ว่ามาทำเหี้ยแยะ
ดีโดนะ
กระบองยาว
โอเคมาดูของแต่งกันเลยนะ นี่ก็โดนไปอีกเยอะนี่อันดับแรกเลยคือแฮนด์นี่แฮนด์ยี่ห้ออะไรวะบัง นี่นี่นี่ follow follow the อะไรนะ
The leader
the leader ตัวนี้เขาเรียกว่าแฮนด์สี่ชิ้น แฮนด์สี่ชิ้นคืออะไรนี่คือสองชิ้นนะดูดูก่อนอ่าอันนี้ก็คือเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ยี่เหมือนฮอตวิวเลยว่ะ
เนี่ยเหล็กอันเนี้ยหนึ่งชิ้นแล้วก็อันเนี้ยเขาเรียกสองชิ้นแต่อันเนี้ยจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็คือเนี่ย เหล็กอันนี้หนึ่ง สองสามแล้วก็สี่เขาเรียกว่าสี่ชิ้นถ้าสายจักรยานเห็นก็จะแบบเฮ้ยเออเฟี้ยวว่าเปลี่ยนแล้วอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือแฮนด์ แฮนด์ตัวนี้ก็สองพันกว่าบาท
มีอีกเหรอ
มีอีก ทำแล้วก็ต้องทำให้สุด
วันนั้นหมดไปห้าหมื่นกว่า
ไอสัตว์มันก็เกินไป อันนี้ของ Animal Bike เหรอ
อะไรอะ นี่ว่าไบ
เออ
ไบ
Bike
ไบ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ stem เหรอ
ไหนอะข้าง หน้านะ
S T E M เออ
สเต็ม
stem อันนี้เป็น top อะไรเขาเรียก top อะไรนะ
ท็อปวิว
top view เหรอ
ล้อเล่นมัน top เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเรียก top อะไร
ออกซุปเปอร์มาร์เก็ต
top อะไรวะ Animal
เอาเป็นว่ามัน top อะ
top ก็หมายถึงว่าด้านบนอันนี้คือ front ก็คือด้านหน้า เห็นไหมมันมันประกบยึดจากด้านหน้าแต่ถ้าเป็นตัวนี้ใส่เข้าไปจะอยู่ด้านบนเท่ากับว่าจะทำให้องศามันเนี่ยสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ช่วยได้ ช่วยให้ยกง่ายและตัวนี้แฮนด์ตัวนี้ สูงเก้านิ้วครึ่งตัวนี้แปดนิ้วครึ่งถ้าสังเกตก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อย นิดเดียวเลยมันมองแทบไม่ออกเห็นปะแต่มันมีผล
ห้ามิล เฮ้ยครึ่งนิ้ว
นิ้วหนึ่ง
ครึ่งนิ้ว
แปดนิ้วครึ่งเป็นเก้านิ้วครึ่งมันจะครึ่งนิ้วได้ไง
อ๋อนิ้วหนึ่ง
อันนี้คือของที่ผมสั่งไป อันนี้เป็นของแถม
กล่องกระดาษ
อะไรอ่ะ ไฟพี่เขาแถมไฟให้ใช่วะ
น่าจะใช่
Combo Combat Light
ต้องใส่รองเท้าดิ
ไอสัตว์ไม่ใช่ combat แบบนั้น เป็นระเบิดอ่ะ
ใส่นิ้ว
เฮ้ย
อ๋อไอ้เฮียใส่นิ้วแล้วก็เวลาโบกรถไงเขาก็จะเห็นว่าแบบเราเปิดไฟเลี้ยว
เออ
แล้วถ้ามีข้างเดียวอ่ะ
ต้องติดสองข้างอะเขาให้มาสองอันอ่ะ
อ๋อเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา
ใช่
อีกอันก็ให้เมียถือ
เวลิกรูด
เออ แปลว่าอะไร
ชอบกินมะกรูด เฮ้ยติ๊กเกอร์อีกแล้ว นี
โอ้โห่
เสื้อแก๊งเสื้อแก๊ง
เยอะสุด
โอ้ย
พี่เขาบอกว่าใส่เสื้อไซส์อะไรบอกใส่ สอง แอล บอกพี่บอกไม่มีมีแต่ เอ็กซ์ แอล ก็เลยให้มาสองตัว
อ๋อก็เลยเป็นสอง เอ็กซ์แอล
สองเอ็กซ์ แอล เฮ็ดแค่ เสื้อแก๊งว่ะ โอ้ยเหยียดแค่
สายฝรั่ง
โอ้ยเหยียดแค่เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
สายสายฝรั่ง
ใหญ่อยู่ โอเคไอเสื้อเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยใส่
ตั้งแต่ขับ บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่คือต้องใส่กางเกงแบบนี้เหรอ
ฮะ อ้าวมันเป็นแนวมันเป็นแนวล่าสุดนี่แผลมาแผลเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม
โดนอะไร
โดนไอ้เป๊กส้นตีนเนี่ย กูเข้าใจแล้วทำไมเขาเวลาแดกเหล้าแล้วถึงมีบาดพงบาดแผลไง
อ๋อเฟก
เออเป๊กเนี่ยนะ <laughs> เจ๋งเล่นกูแบบนี้เลย ตังช่วยใส่หน่อยเดียวเดียวเจ๋งเอากล่องเครื่องมือมาเจ๋งมึงต้องจับก่อนดิกูต้องใส่หรือมึงจะใส่ให้กูจับเออแล้วก็ครั้งที่แล้วที่เราติดตั้งอุปกรณ์ไปเราติดตั้งผิดไปเยอะเลยนะอย่างเช่นไอตัวพลาสติกนี่ไอเฮียบังก็คุยกับกูนี่ต้องเอามาครอบแบบนี้สุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงรู้ไหมครับท่านผู้ชมมันต้องใส่จากด้านในออกมาพร้อมอุปกรณ์อย่างนี้เลยคือยัดออกมาเพราะตอนแรกที่เราคิดว่าต้องมาสวมเพราะว่าในเมื่อมันเป็นเหล็กนี้แล้วจะมีอันนี้ทำไม ก็เหมือนว่าตัวนี้เป็นโครงสร้างเพื่อให้มันเบามันจะไม่เหมือนเหล็กที่มันจะหนักเสร็จปุ๊บก็ตัวนี้มากันไว้ไม่ให้มันเป็นรอยแค่นั้นเองเราก็นึกว่าต้องโชว์ตัวนี้ไงเราก็เลยแบบเฮ้ยเออเราไม่ได้เหยียบอยู่แล้วก็ใส่ไว้แบบนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปลี่ยนในตัวส้นตีนนี่กันเลยนะฮะก็อันดับแรกต้องถอดเบรกถอดนี่ก่อนแฮนด์นี่ถอดไงวะเนี่ยต้องใช้ลมเป่าปะ ตามสูตร ไปเอาสายลมมา เอาเบรกออกสายลมเป่าเอาปลอกแฮนด์ออกปลอกแฮนด์นี้ออกยากปะวะเนี่ย ได้แล้วก็แก๊กมาก็แก๊กเล็กอยู่ไหน เรียบร้อยฮะอันนี้ต้องเข้ามาข้างหน้าพวกกูไม่แก๊งหรอก น้ำหนักพอๆกันหรอมั้ง น่าจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักน่าจะเป็นเรื่องทรงอย่างเดียว เอ้าแล้วมันต้องคลายตรงนี้ก่อนปะวะ เดี๋ยวให้มันตึงๆก่อนดีกว่าแล้วมึงค่อยขยับให้มันตรง อ่ะ นี่ไงมันจะตรงกับคอ อ่ะเนี่ยตรงแล้ว
ตรงเหรอ
กูว่าตรงนะ ไอสัตว์เหมือนจะไป อย่างเงี้ยเอียงไอ้เหี้ย
อะไรของพี่เนี่ย
มึงเอา เออมึงเอาขาหนีบไว้มึงหนีบให้ตรงดิหักมาทางนี้หน่อย ไม่ใช่ตัวมึงอ่ะเออ ตอนมีแฮนด์น่าจะตั้งง่ายกว่านี้ เพราะมันตั้งทีหลังได้เนี่ย
หัวมันเบี้ยว
เยอะๆป่ะ
ลองใส่แฮนด์ก่อนดีกว่าค่อยว่า
อืมใส่แฮนด์ก่อนดีกว่า ไอสัตว์ขาน็อตไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอา
นี่มันเป็นแฮนด์ทรงเขาเรียกทรงแฟตหรืออะไรสักอย่างอะ flatland มั้ง
อ้าว แล้วทำไมใช้แฟลชแลนด์อ่ะ
อ้าวแต่ใช้คอมันเป็นมันมันไม่มีกำหนดหรอกพวกนี้แต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นทรงของที่เขาใช้กันอะไรแบบนี้ เขาที่ให้ตัวนี้สูงขึ้นแล้ว
แก้เป๊กก่อนเลยเอาทีเดียวให้เสร็จเลย
อ่ะโอเค เขาบอกว่าต้องเอาแหวนไว้ด้านในด้วยเหมือนมันหุบเข้าเห็นป่ะ
ตะเกียบอะเหรอ
อืม
อ๋อแหวนนี่ไว้ข้างใน
ใช่
ให้ตะเกียบมันห่างออก
ถูกต้อง อึ๊บ
เอออะไรที่เจ็ดอะ
อืม สิบเจ็ดบล็อก โอเคครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนกันเรียบร้อยแล้ววันนี้ที่ทำไปกับบังก็มีเปลี่ยน stem เหรอ stem หรือเขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งเป็น top ก็คือด้านบนแล้วก็เปลี่ยนแฮนด์เป็นเก้านิ้วครึ่งแล้วก็กลับด้าน peg ใหม่ ลองแหวนใหม่แล้วก็ทำข้างหลังตั้งเบาะนิดนึงอะไรแบบนี้เพื่อจะได้เล่นท่าง่ายขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ถอดเบรกนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ลองปั่นดูนิดนึงแล้วมันก็เดี๋ยวลองยกดูก่อน โหหน้าหน้าขึ้นง่ายจริงแต่หลังขึ้นยากเลยทีนี้ เพราะว่ามันสูงอะเนาะ เฮ้ยง่ายกว่าเดิมว่ะ ง่ายกว่าเดิมไหมเหมือนกูสูงขึ้นปะ เฮ้ยง่ายกว่าง่ายกว่าง่ายกว่า เดี๋ยวไปฝึกต่อ คือมันต้องฝึกเรื่องการชักว่าวนะฮะหลักๆข้อมือไง เพราะว่ากูอยากท่าที่กูอยากทำที่สุดคือ แบบนี้แล้วก็ยกล้อ ไปเรื่อยๆอ่ะเห็นเขาปั่นกันเดี๋ยวทำให้ดูวันนั้นทำเกือบหงายท้องคือรถไหลมาแบบเนี้ย แล้วก็ดึงตัวแบบเนี้ย ให้มันไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ เดาเอาอ่ะ เนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ปวดเส้นขึ้นมานี่นะไอ้พวกท่าผาดโผนท่าแบบพวกยืนแบบเนี้ยเดี๋ยวมันมีแบบยืนแล้วก็ที่มันยกก็มี ที่มันยกไปยาวๆอ่ะ แต่มัน กูว่ามันยากเกินไป แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือกลับด้านตัวแบบเนี้ย ไม่ไป <laughs> ไม่มีแรง นั่นแหละต้องไปฝึกก่อนแต่เบื้องต้นก็คือตอนนี้ก็คือแต่งไปก็ถามว่าเต็มหรือยังก็มันยังมีให้แต่งอีกเยอะพวกล้อพวกยางในพวกโอ้ยของแต่งอะที่ปั่นอะไรพวกนี้มีเยอะซึ่งไอ้ที่ผมแต่งไปเนี่ยถือว่าเด็กๆมากเลยสำหรับเขานะโอเคก็ถือว่าดีขึ้นนะแล้วก็เวลาปกติเขาจะยืนปั่นอันนี้มันก็ยังพอแบบสมมติปั่นมาแล้วปล่อยไหลไปอย่างเงี้ย ก็สบายกว่าเก่าแต่ว่าเจ็บตูดมากไม่เหมาะแก่การนั่งแล้วเดี๋ยวอนาคตต่อไปก็จะมีท่าหลายๆท่าขึ้นมาแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปฝึกไอ้ bunny hop อะไรเนี่ยให้เซียนก่อนเพื่อกระโดดข้ามสิ่งของเดี๋ยวถ้าผมทำได้เมื่อไหร่ผมจะมากระโดดข้ามให้เจ๋งให้ดูให้เจ๋งนอนเลยแล้วผมกระโดดข้ามเอาปะเอามึงด้วยปะล่ะ
ไม่เอา ใหญ่ไป
ให้ให้ห้าพันไป
ฮะ
ให้ห้าพัน
โอ้ยค่าหมอก็ห้าพันแล้ว
<laughs> ไม่พอด้วยห้าพันอ่ะน่าจะสมองไหล โอเค ก็ฝากไว้ตรงนี้นะฮะไม่ใช่ฝากคลิปนะฝากรถไว้ตรงนี้ เฮ้ยจริงๆจอดกับพื้นได้แล้วนะเพราะว่าไอ้เป๊กเรามีพลาสติกคุมแล้วถูกปะก็ปล่อยไปแบบนี้เลยโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวนานมากไร้สาระมากไม่ได้เกี่ยวกับรถกระบะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับการจูนไม่ได้มีความรู้อะไรพวกนั้นเลยแต่จะเป็นแบบเนี่ยฮะหลังเลิกงานก็มีอะไรให้ทำเพราะมันก็ว่างไงก็นั่งทำนู่นทำนี่ไปนะก็ประมาณนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝีมือพวกผมด้วยว่าผมจะเลิกเล่นตอนไหน <laughs> อ้าวเออถ้าสมมติเราเลิกเล่นไปก็ก็ไม่ขายนะฮะเอาไว้เป็นพ็อปได้แต่คิดว่าน่าจะไม่เลิกเพราะว่าตั้งใจซื้อมาปั่นกับลูกตอนนี้ก็ปั่นกับลูกตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก่อนแล้วก็ปั่นมาทำงานแล้วก็กำลังฝึกพวกนี้อยู่พวกข้อพวกอะไรพวกนี้แต่ว่าที่ผมไม่ค่อยเล่นท่าผาดโผนเยอะเพราะว่าเข่าผมยังไม่ดีตอนนี้เอ็นมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอผ่าตัดก่อนแล้วเดี๋ยวจัดเต็มเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวรอน้ำหนักลงสักอีกสักสิบโลอาจจะได้เล่นแบบอะไรง่ายๆกว่านี้หน่อยโอเคฮะสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอบคุณมาก สำหรับคลิปนี้เราก็ แจกอะไรดีวะบังเขาอุตส่าห์ดูจบอะนะ แจกอะไรดีอะ ก็อยากแจกอะแจกอะไรดีวะขนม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  เอา ต้องตอบว่าอะไรวะ
เกี่ยวกับจักรยานนะถ้าดูจริง
ฮะ
ถ้าดูจริงก็ต้องรู้ว่าทำอะไรบ้าง
เฮ้ย ไม่คนที่จะดูมาจบถึงขนาดนี้มันมันน้อยที่จะดูจบ ก็ถามง่ายๆเลยว่า ถ้าดูจบแล้วอยากกินขนมมาที่อู่ก็มาขอขนมได้เลย ขนมอันนี้ไม่ใช่ขนมทั่วไปที่หาซื้อได้เพราะว่าผมทำบุญมาก็ช่วยเขามาห่อละห้าสิบป่ะวะห้าสิบหรือหกสิบนี่แหละที่ช่วยเขามาหรือห่อเท่าไหร่นี่แหละช่วยเขาทำบุญมาก็ให้ตังค์เขาไปก็เอาขนมมาเพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่ามันได้เงินง่ายเกินไปแล้วเขาเป็นคนเสนอขายมาเองเราก็เลยเออซื้อมาแล้วก็ให้เกินเกินไปอะไรแบบนี้แล้วก็เอาของมาแล้วก็มาแจกลูกค้าต่อแจกคนที่ติดตามต่อถ้าได้มีโอกาสผ่านอูหรือแวะเข้ามาอู่ก็บอกว่าวันนั้นผมดูคลิป BMX ครับขอขนมไปกินห่อนึงไม่ต้องเสียตังค์เอาไปเลยแค่นั้นเอง เออแต่ว่าต้องดูให้จบนะไม่ใช่ว่ากกมาดูตอนท้ายไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากก็กอแค่ตอนต้นใช่ไหมล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เหนื่อยชิบหายสวัสดีฮะ